คณะกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร ขอเชิญร่วมเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชินี และงานวันชุมนุมมุสลิม กทม วันศุกร์ที่ 12 และเสาร์ที่ 13 สิงหาคม 2559 ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร อาจารย์สมัยเจริญช่างประธานจัดงาน วันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม ภาคกลางวัน ฟังการทดสอบกอรี รุ่นเยาวชน รุ่นประชาชน 16 นาฬิกา ร่วมกิจกรรม ร่วมใจปั่นเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา มหาราชินี 19 นาฬิกา ถวายพระพรชัยมงคล โดยท่านจุฬาราชมนตรี รับฟังการประกวดคุตบะห์คอเตบสู่ทางช้างเผือก วันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม 9 นาฬิกา รับฟังการปาฐกถาพิเศษ โดยดร.สุรินทร์พิศสุวรรณ 10 นาฬิกา การสัมมนาผู้นำเยาวชน อดีต ปัจจุบัน และอนาคตของเยาวชนมุสลิม 18 นาฬิกา การสัมมนาพ่อบ้านแม่เรือน ในหัวข้อ สองมือร่วมกันสร้างสรรค์ทายาทของแผ่นดิน ชมการแสดงของเยาวชนศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนจากชุมชนมุสลิม และร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบโล่เกียรติคุณแก่แม่ผู้มีคุณธรรม และแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ อย่าพลาดกับกิจกรรมดีๆมากมาย ศุกร์ที่ 12 และเสาร์ที่ 13 สิงหาคมนี้ พบกันที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติ เฉลิมพระเกียรติ เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ในงานชุมนุมมุสลิม กทม.
يا هنانا يا هنانا يا هنانا يا هنانا.